กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคน มาพ้อกับสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้ว บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศ สาวบัวกราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวได้มาบ้านโพนหมากหญ้า มาเห็นอีกครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นยังตกทุกข์ได้ยากเนาะ กะเพิ่นกะบ่มีไฮ่บ่มีนาได้พ่อแม่พี่น้อง เฮาสิเข้าไปสัมภาษณ์ ไปสอบถามพร้อมๆ กันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะไปพร้อมๆ กันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเข้าไปสัมภาษณ์พร้อมกันเลยเนาะ สบายดีแม่ สบายดี อันนี้เฮือนแม่บ่แม่
โดย
เฮือนแม่เนาะ
โดย
แม่อยู่กันจักคนนี่แม่ อยู่สี่คน
โดย
ลูกเต้าไปไสเบิดใช่ไหม
เที่ยวไปหาไปกางเต็นท์ลูกเอ้ย ไปซอยเพื่อน พอได้ 10 ได้ 20
โดย ขอโทษนะแม่ แม่ชื่อหยังนี่แม่
แม่ดำ
แม่อายุจักปีแล้วแม่
76 77 ลูก 77 78 นี่แหละ
โดย
แบบเดียวแล้วก็บอกบ่าวนะ ลืมเลยเด้ แม่บอกว่าอย่างนี้ <laughs> แม่นี่แหละลืมเอง
โดย แม่กินข้าวแล้วบ่แม่
กินแล้วลูกเอ้ย
กินข้าวกับหยังแม่
กะปู
ขุดกะปู
โดย
มาแกงบ่แม่
มาจี่แจ่วลูกเอ้ย
แจ่วกินเนาะ
บ่มีแล้ว หอมอาหารกะปู ผักขี้เหล็ก หน่อไม้แห้ง
โดย พ่อเพิ่นไปไสน่ะ
พ่อขึ้นกินข้าว
ขึ้นกินข้าวเนาะ
บ่ฮ้องลูกกินข้าวบ่เฮ้ย
พ่อเพิ่นชื่อหยังอะนะ พ่อชื่อ
ท้า
พ่อท้า
โดย
เพิ่นอายุจักปีแล้วแม่
65
65 เนาะ แม่ก็ได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาอยู่บ่แม่
แม่อันแต่ก่อนนั่นเฮ็ดลูกเอ้ย แล้วเดี๋ยวนี้แม่บ่มี
บ่มีนาเฮ็ด
เพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้ เอื้อยน้องมันบ่ บ่ให้แม่
เอื้อยน้องบ่ให้ เพิ่นบ่ให้ลูกเอ้ย เพิ่นเว้าซื่อๆ เพิ่นว่าสิให้ เพิ่นบ่ให้ แล้วแม่เมือซอยนาเฮือนหลังของแม่
โดย
แล้วเพิ่นให้ข้าว10ชอบ แล้วปีกายนี่ก็บ่ได้เมื่อซอยแล้วเพิ่นให้ข้าวสารช่องชอบแม่ไปหาขอกินลูกเอ้ย
หาคอกินเนาะ
แม่ชื่อป้าแดกแล้วไปหารับจ้างน้ำเกี้ยวแล้วก็ไปรับจ้างขายมักแตงเปลี่ยนมักแตงเอาชื่อมักแตงชาวบ้านเอามักแตงอย่าไปขายเปลี่ยนปลาแดก
โดยโดย
แล้วก็ แม่เอาปลาแดกไปหาขอเข้าได้5ชอบปีกายนี่กิน หมดแล้วก็ไปหาติดหนี้หมู่ลูกเอ้ย ติด
อันนี้ ดินแม่บ่
โดย
ดินแม่เนาะ
ดินน่ะดินของแม่ คือว่าแล้วลูกเอ้ยคือแม่ว่าแล้วบ่มีนี่แหละ
นั่นก็ แล้วลูกเต้าไปใช้เบิดใช่ไหม
แล้วก็เจ้าก็เมื่อเฮือนลูกเฮือนผัวเขาลูกเอ้ย
โดยโดยลูกเพิ่นมีครอบครัวเบิดแหละเนาะ
ลูกเพิ่นก็มีครอบมีครัว มีลูกมีเต้าพระยี่เที่ยวใช้เจ้า
ไผจะอยู่เลี้ยงแม่ได้ไหม
ลูกชาย ไปหากิน
ลูกชาย
ไปเฮ็ดทานพอได้ชิบได้เช้าแล้วก็ปั้นกัน ชื่อหมักพริกแน่ชื่อเกลือแน่
โดย
เจ้าชื่อว่า
ลูกชายได้อายุจักปีแล้วไหม
45
45เนาะ ลูกชายชื่อหยังแม่
ชื่อตูน
ชื่อตูนเนาะ
โดย
บ่ได้มีงัวมีควายบ่แม่
ควายลูกลูกเอ้ยมีงัวลูก เรียกให้กระเจ้า
เลี้ยง
เลี้ยงของลูกคนเลย
โดยโดย
ของแม่ละบ่มีให้เป็นหยังก็ได้ให้เป็นอันนี้ก็ได้
โดย
มีแต่อันนี้แล้วลูกเอ้ย บ่ได้ว่าว่าอันนั้น
อันนี้เบิ่งของลูกชายนอนบ่
ของแม่ของพ่อคุณเด้ลูกชายก็นอนตู้
ลูกชายนอนหันเนาะ
โดย
ให้จะขึ้นนอนเทิงแม่
แม่แห่งลมแล้วก็แม่ป๊อบขึ้นมาลงมานอนน้ำพ่อ
โดย พอนอนนี่เนาะ
เราไปบ่ได้เราขึ้นบ่ได้เราเจ็บ
เจ็บหัวเข่าหัวขาเนาะ
<coughs> เราแข่งบ่ช้าขาบ่เก่งแล้วคอยบัดยันตกเราก็ยันตกอยู่โยดโยดโยดลูกเอ้ย
โดย
สิไปใช้กินข้าวแล้วก็อยู่เราขุดกระปูตัวนึงก็บ่ทัน
พอได้มาเฮ็ดกินเนาะ
ย่างไปหันแล้วย่างไปช่องบ่งัวโยดโยดโยดนั่นแหละแห่งลมแล้วลุกก็บ่ได้
โดย
จนบ่กินหักเข้าแห่งลม มานี่แหละลูกเอ้ยไป บัดสิเข้าป่าบัดบ่เห็นหงแม่ยันหลง
บ่ได้ไปหาต่อยไข่มดแดงเนาะ
โอ้ยบ่ได้ตัวนี้ยอมลูกเอ้ย
ฮ้อนแดดเนาะ
บ่แม่นแม่ยันหลง
ยันดง
ยันหลงป่าหลงดอน
แม่บ่เคยไปหาบ่
ไปตะกี้เดี๋ยวนี้ละหึแต่ขาเฒ่านี่จนบ่เห็นหงลูกเอ้ย
โดย
เบิ่งคนก็ช่องชาม แต่3 ปี 4 ปีคืนหลังนี่
โดยโดย
ตะกี้โอ้เรื่องแม่หาคุมาแดงนี่พอได้เงินอยู่ลูกเอ้ยไป
สบายดีพ่อ
อ่า <laughs> สบาย
สบายดี
ตะเกียนบ่เอาแล้ว
บ่ใส่เสื้อเนาะ
ได้อยู่เดี๋ยวนี้ฮะลูกสิกินเองก็ยังลูกหาให้ละกินลูกมาหาให้ละยา แม่ไปหาขุดกระปูดีกว่า
มันกินน้ำใช่ไหม
กินน้ำมานี่เลย
กินน้ำก๊อกเนาะ
น้ำช้างก็มีอยู่ผู้เลยเหรอ
ไก่เนาะ
ไก่
นี่น้ำอาบอยู่นี่น้ำกินอยู่นี่ไผบุญให้แม่
เอ้ยน้องไทยกับบ้านพุ่นละเกี่ยวมาผลให้ลูกเอ้ย
เพิ่นมาบุญให้เนาะ
สาธุเกี่ยวก็ได้เกี่ยวหังเกี่ยวมี บ่แม่นลูกบ่แม่นเต้านะลูกเอ้ย
บัด ยามเฮ็ดนานี่
แม่ บ่มีนาเห็ด่
บ ได้ไปเฮ็ดใช่บ่
แต่สิไปหาขอเห็ดนี่หมูสิให้เห็ดหมูมาให้เห็ดเลยจ้ะ
พอได้กินข้าวเนาะ
พอได้กินลูกเอ้ย โตบ่มี เห็ดนี่ได้ บ่ได้ตัวบ่ได้ยั่วลูกเอ้ยไป
ฝนตกนี่มันบ่หัวบ่หยังบ่
ยังว่าได้สังกะสีขาดนี่ <laughs> หัวแล้วลูกเอ้ยยามัน
นอนกับหัวอยู่บ่
หากะเห็ดแล้ววานเมื่อเช้านี่ผลน่ะยังทันตกใจ
อันนี้เฮ็ดใหม่เนาะ แต่หลังนี่นั่นหัวอยู่เนาะ
หัวแล้วหลังเนียนหัวลูกเอ้ย อยู่นอนก็บ่ได้ ป๊บ โตบ่มีใหม่
หัวเนาะ
แล้วก็บ่จักช่างเห็ดเลยเลยเล่ๆช่องเท่าลูกก็บ่เป็น
บ่มีห้องน้ำเนาะแม่เนาะ
บ่มีลูกเอ้ยหยังก็บ่มีทุกข์ก็ลีใดแม่นี่ใด ทุกข์ก็ลีลูกเอ้ยหยังก็บ่มี
เขาเบิดก็ได้ไปซื้อเอานะเนาะแม่เนาะ
ข้าวมดบ่ได้ไปชื่อกระติดนี่ ให้เจ้ามีเงินก็เจ้าได้กินลูกหลานเจ้าบ่มีเงินบ่ได้กินใครจะให้เฮา
นี่คือแม่ยังขาดเขินข้าวน้ำเนาะ
โดย ข้าวน้ำลูกเอ้ยขาดอะไรแนวนี้
แม่กินน้ำก็บ่จางบ่แม่
ยางกับยามันกิน
บ่ได้ต้มบ่
ต้ม
ต้มกินเนาะ
กินลูกเอ้ย
เดี๋ยวเราถ่ายหอบๆเบิ่งก่อนเนาะ
ดูท้ายรถนะลูกเอ้ยเบิ่งรถนะเรียบรถนะลูก เบิ่งรถไปเรียบเบิ่งหมดรถลูกเอ้ยแม่บ่ได้ให้ ไปโลด
แม่ก็นอนอยู่นี่เนาะ
นอนนี่เดี๋ยวนอนนี่นอนเทิงลมแม่ลงนอนนอนน้ำพอ
อันนี้หากะเฮ็ดแล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
นี่ก็ อากาศร้อนเนาะนอนกลางคืนนี่
หมูที่กลางก็ยังบ่มีลูกเอ้ย
บ่มียุงบ่แม่
ป้าโตบ่เว้าหยังเลย
นี่ก็คือ
อูดเอา
เรือนของแม่เนาะ
ถูกแม่โอ้ เรียบโลดลูกเรียบโลด
นี่ก็ ฝนตกนี่หัวหน้านี่เนาะมัน
หมดแล้วลูก
โสดมันพังบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอ้พังหมด
พังหมดแล้ว อันนี้บ่เบิ่งลูกชายนอนไหม โอ้ยเนาะ ลูกชายจะนอนอยู่ข้างนี่เนาะ เนี่ยก็ฝนตกก็แบบว่ามันก็อยากหัวแน่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามัน ดุเบิดแหละเนาะ
โอ้ย พอนะ
ประมาณนี้แหละ อันนี้เนาะ ลูกชายบอกแม่
โดยนี่แหละลูกกกของแม่
ลูกกกอยู่กับลูกกกเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ บัดลูกหลาน
ยังไปซอยเขา
ไป
ไปอารมณ์เต็นน้ำเขาไปดองลูกเอ้ย
ทั้งหมดอยู่เฮือนนี่สี่คนเนาะ
โดย
สี่คน
คนนี้แหละหาอยู่หากินให้แม่
กับผู้หนึ่งก็เอาผัวเอาเมียแล้วเนาะ
บ่ผู้นั้นก็ยังบ่ได้เอาลูกหลานยังบ่ได้ลูกบ่ได้เมีย
บ่ผู้
ผู้ลูกติดนี่เอาลูกเอาผัวแล้วเพิ่นน่ะจนจะได้ไผ่ได้เพยแล้ว
เอานะผู้กลางบ่แม่
โดย
ผู้กลางเนาะผู้หญิงบ่
โดย
เอาผัวเลยเนาะ
โดย
โดย นั่นเนาะแล้วเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ่แม่
ไม่ได้
นี่ตอนนี้เนาะ แม่เดียวนี่บ่แม่
โดย
นี่เนาะ โอเคเนาะ ก็เอาเงินให้แม่ ต้นกันเนาะ พอได้ซื้อเกลือไปได้เป็นนัวเนาะแม่เนาะจาก 20,000เลย
สา ธุเอ้ยให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ
เลย
สาธุให้มันให้ยืนเด้อลูกเด้อสาธุ
เจ้า แต่ลูกจะได้ขอตัวลาก่อนเนาะแม่เนาะ
โดย
เดี๋ยวถ่ายรอบๆก่อนเนาะ ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮาก็สิได้ขอตัวลาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ก็ สาวบัวก็สิได้ขอลาก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี